สวัสดีครับ แฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับ และก็ ครอบครัวตะกร้อลอดห่วงนะครับ ผมจะใช้คำว่าครอบครัวตะกร้อลอดห่วง เพราะที่ใช้คำนี้ก็เพราะว่า เวลาผมไปถ่ายงานถ่ายคลิปตะกร้ออะไรเนี่ย เจอนักกีฬา แล้วก็เจอแบบ นักกีฬาแล้วก็กองเชียร์นักกีฬาแฟนพันธุ์แท้นักกีฬาอะไรเงี้ยบางทีผมถ่ายรูปบางทีถ่ายรูปไม่ใช่ถ่ายรูปบุคคลถ่ายรูป2คน3คนหรือรวมเป็นกลุ่มเนี้ย บางทีผมอาจจะไม่เจาะจงใส่ชื่อคนนู้นคนนี้อะไรเป็นใครผมจะเรียกรวมๆคำว่า ครอบครัวตะกร้อลอดห่วงนะครับ แล้วก็ จะเรียกรวมๆ บางทีทีมตะกร้อลอดห่วงที่ผมถ่ายเนี่ย ผมก็จะเรียกว่าครอบครัวตะกร้อลอดห่วงนะครับ ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันรักในตะกร้อลอดห่วงเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้ไป อัดคลิปตะกร้อลอดห่วงที่ พระประแดงเทศบาลเมืองพระประแดง ก็เมื่อวานนี้ก็มีก็งานประเพณีแข่งเรือยาวพระประแดงนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีทีมมือใหม่5ทีม นะครับ ทีมที่ได้แชมป์อันดับหนึ่งก็ทีมของชุมชนวัดดอกไม้ของหัวหน้าเปียกนะครับ ทำคะแนนอยู่ได้ มาเป็นแชมป์ก็ได้845คะแนน และทีมที่ อันดับ2คือศิษย์วัดกระโจมทอง ได้รองแชมป์ทำคะแนนได้795คะแนนนะครับ เขาจะมีถ้วยรางวัลให้2ทีมคือทีมที่1กับทีมที่2ส่วนทีมที่3ที่4ที่5ก็รับ ค่าพาหนะ ตามลำดับนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะมี ตะกร้อลอดห่วงให้ชมกันอีก5ทีมนะครับ เป็นทีม ประเภทขอวันนี้ประเภทขอนะครับ ประเภทขอเดี๋ยวผมดูก่อนว่า ดูว่า มีทีมอะไรมั่งนะครับ ทีมประเภทขอ5ทีม วันนี้จะตะกร้อเริ่มเร็วเมื่อวานเริ่มช้า เพราะว่าเขามี ต้องจัดกิจกรรม อะไรอะรถที่แบบว่ารถแห่ของประจำงานเขาอะให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะ ทำการแข่งขันได้เมื่อวานนี้ก็กว่าจะทำการแข่งขันได้ก็3 โมงกว่าตะกร้อครั้งสุดท้ายเลิกก็ประมาณทุ่มกว่านะครับ เมื่อวานนี้กลับบ้าน3 ทุ่มเลยถึงบ้านฝนตกกลับขับรถมาถึงแมคโคร ฝนยังตกอยู่เลยครับ จอดรถ นั่งรอสักครึ่งชั่วโมงฝนยังไม่หายเลยเอาไงดีก็ต้องลุยรถลุยขับบ้านเลยเพราะว่าถ้าไม่ลุยคงกลับไม่ได้กลับแน่ วันนี้ก็จะมีทีมขอเดี๋ยวผมหาทีมก่อนว่าทีมอะไร
ไปแล้วเร็ว เร็ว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 
ยังหาอยู่ไม่เจอเลยเดี๋ยวเลื่อนหาดูก่อน ใกล้แล้ว ทีมประเภทขอของวันนี้อ่ะเพราะแล้วแต่ก็จะมีวันนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ มีถึงวันที่23หน้าเทศบาลเลย ก็ดีนะครับเมื่อวานนี้ตะกร้อลอดห่วงที่พระประแดง ฝนตกปล่อยๆเลยผมนึกว่าเอาแล้วนึกว่าแหมจะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็ตกมานิดๆหน่อยแล้วก็หยุดแล้วก็ตกนิดๆหน่อยแล้วก็หยุดแต่ว่าช่วงตั้งแต่5 โมงกว่าแล้วไม่มีฝนเลยก็ถือว่าดีครับถือว่าโชคดีไป สำหรับวันนี้นะครับวันนี้วันที่22ตะกร้อประเภทขอก็คณะแรกครับชมรมกีฬาตะกร้อนนทบุรีนะครับคณะที่2ก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นทีมเนื้อตุ๋นในหนวดครับคณะที่3ทีมสิงคุ คณะที่4ทีมเด็กวัดมอและคณะสุดปิดท้ายนะครับทีมขุนแผนตลิ่งชันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้วันที่23ก็ประเภทกอครับที่ คณะแรกครับบ่าย2 โมงประมาณน่าจะได้นะเพราะเขาจะเลื่อนเวลาขึ้นมาเร็วๆนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะที่2ก็ทีมศิษย์วราพรจากวัดละมุดนครชัยศรีนะครับ คณะที่3ศิษย์วัดกระโจมทองคณะที่4ราชนาวีปิดท้ายด้วยเพชรพร้อมมิตรของหัวหน้าตู่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แฟนๆแล้วก็ลอดห่วงพระประแดงนะครับที่เข้ามาคุยกับผมแล้วเข้ามาถามว่าอ๋อนี่เหรอที่ทำช่อง YouTube ที่ถ่ายคลิปตะกร้อลงเรื่อยๆผมก็ขอบคุณครับที่โอ้โหแฟนๆตะกร้อ ผมไม่รู้จักก็เข้ามาทักเข้ามาทายว่าผมทำตะกร้อนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้จัดงานที่นั่นนะครับเมื่อวานเนี่ย ผมแบบรับไหว้ไม่ทันเลยครับเจอผมก็ มายกมือไหว้ผมเลยขอบคุณมากกล่าวเขาผู้ใหญ่ก็กล่าวว่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับคุณต้อยที่มาอัดคลิปที่ตะกร้อลอดห่วงที่พระประแดงนะครับเพราะเขาบอกเขารู้อยู่แล้วว่าผมจะไปเพราะว่าเขาติดตามผมใน Facebook ด้วยใน YouTube ด้วยเพราะว่า ผมได้โฆษณา งานประเพณีเนี่ยทาง YouTube ด้วยทาง Facebook ด้วย เขารับทราบอยู่แล้วว่าวันนี้ผมมาแน่เพราะว่าผมลงไปแล้วเขาก็เหมือนก็คอยจะดักคุยกับผมครับเพราะว่าเขาดูจากโพสต์ที่วัดเลไลเขามาคุยให้ผมฟังเลยว่าวัดเลไลเนี่ยโอ้ยดีนะครับ ก็ผมก็ไม่คิดเลยนะว่า แฟนๆตะกร้อลอดห่วง FC หรือรักตะกร้อเก่าหรือผู้จัดเก่าหรือว่าบุคคลในวงการตะกร้อเก่าจะ เข้ามาติดตาม ช่อง YouTube ของผมแล้วก็ช่องทางทาง Facebook ที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องตะกร้อลอดห่วงนี่ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงและ FC ทุกท่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรการทำตะกร้อลอดห่วงผมนี่นะมันเป็นความชอบ ส่วนตัวเลยดีกว่า หนึ่ง ความชอบส่วนตัวต้องมาเป็นอันดับหนึ่งถ้าไม่มีความชอบมันจะไม่มีแรงผลักดันและแรงขับเคลื่อนที่จะให้ทำอะไรไม่ได้ เมื่อวานนี้ผมขับรถจากบ้านไปพระประแดงจับไมล์เลยอ่ะ26 กิโล 26 กิโลแต่ว่าถ้าถือว่าถ้าคิดว่ามันไม่เป็นความชอบนะไกล แต่ว่าถ้าคิดเป็นความชอบแล้วก็ธรรมดาเฉยๆครับ ก็เมื่อวานที่ขับมาตากฝนน่ะ ก็ จมูกตันนิดหน่อย ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวานนี้ ก็มาลงคลิปเช้าตอนนี้ลงไป2คลิปแล้วเดี๋ยวจะทยอยลงให้หมดเลยให้ท้ายหมดเลยครับคลิปก็จะลงวันต่อวันแล้วก็สำหรับ สำหรับคลิปตะกร้อของ ทุกๆงานต่อไปนี้ผมจะจัดทำเป็นอัลบั้มคือว่างานนี้ก็จะจัดไว้ในอัลบั้มใน Facebook นะว่าอัลบั้มงานนี้งานนี้เผื่อใครที่ย้อนเข้าไปดูหรือเข้าไปแล้วทั้งหลายแหละทั้งหลายนะครับ กดไปเข้าไปไล่หัวข้อในอัลบั้มแล้วมันก็จะหาง่ายแล้วมันสะดวกกับผมที่ว่าผมจะสมมติที่ผมเอาคลิปนี้กลับมาย้อนอะไรแบบเงี้ยผมก็หามาทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขอบคุณนะครับครอบครัวตะกร้อที่เวลาผมเข้าไปขอถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า ยุคนี้นะครับทุกคนก็ต้องยอมรับกันว่ามันเป็นยุคโซเชียล ถ้าเราสื่อสารอะไรไปเรื่อยๆสื่อสารอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอัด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 เข้าไปเนี่ยบางทีคนมันใช่บางทีแบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า คนที่หนึ่ง ไม่รู้เรื่องตะกร้อมาก่อนไม่อะไรมาก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาดูที่แรกที่สองที่สามเขาอาจจะปัดผ่านเรื่องผ่านไปแต่ถ้าเราอัดอัดอัดย้ำย้ำย้ำไม่บ่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องดู ดู แล้วตะกร้อลอดห่วงเนี่ยมันมีมนต์เสน่ห์ มันมีมนต์เสน่ห์อย่างไรไม่ต้องอธิบายดีกว่าเพราะว่าครอบครัวตะกร้อรู้อยู่แล้วว่ามนต์เสน่ห์ของตะกร้อลอดห่วงเนี่ยมันคืออะไร นะครับ เขาก็จะติดใจเลยคราวนี้เขาจะติดตามตลอดคือว่าเราอัดอัดเรื่อยๆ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 นะครับแล้วก็จะเป็นเขาก็ติดตามเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีความชื่นชอบในกีฬาตะกร้อลอดห่วงอย่างพวกเราครอบครัวตะกร้อลอดห่วง ที่ชื่นชอบในกีฬาชนิดนี้นะครับ แล้วก็ มันอย่างที่ผมไปถ่ายรูปของรูปนั้นก็มีพี่เอ พี่ชาญณรงค์หมอมีเพชรแล้วก็พี่สำลีนาคอุไรแล้วก็คุณจ่าปุ้ม อุทัยวุฒิแก้วมยมที่วัด เลไลเนี่ย ที่สามท่านนี้เป็นอดีตนักกีฬาของสโมสรทหารอากาศ ผู้ทรงคุณค่ายุครุ่งเรืองเลยครับแต่ว่านักกีฬาสโมสรที่ผ่านมาที่ผมรู้จักก็ดีหรือไม่รู้จักก็ดีนี่ก็ทรงคุณค่าทั้งนั้นนะครับแต่ว่าผมขอเอ่ยถึง3รูปนี้เพราะว่ามันมีภาพที่มันจะมาประกอบได้ไงมันพูดได้มันมีความพูดต่อเนื่องได้ครับ ผมถ่ายรูปนี้เพราะว่า หนึ่ง รูปนี้มันเป็นความทรงจำ ของใครก็ได้ เอางี้ดีกว่าของใครก็ได้ แต่ว่าผมอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นของใครแต่ว่า ของคนนั้นอาว่าไงไป อาจจะว่าเป็นอดีตนักกีฬาหรือว่าเป็น จัดอยู่แล้วว่าเป็นตำนานแล้วก็เราถูกเลยนักกีฬาเก่าๆลูกพวกนี้นะครับแล้วเอามาลงอะไรเงี้ย จะมีคอมเมนต์จะมีคอมเมนต์จะมีการถามสารทุกข์สุขดิบถามไถ่อะไรกันว่าไปใน แลกเปลี่ยนข่าวสารอะไรเงี้ยมันอยู่ในที่ว่าอยู่ในคอมเมนต์นั้นอยู่แล้ว นะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็มีทีมปนพรนะครับ ทีมปนพรก็มีพี่บังลีนะครับมาร่วมลงเล่นให้กับทีมปนพรนะครับก็ ผมถือว่าเป็น อะไรอ่ะ เป็นเรื่องที่ดีดีกว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักตะกร้อ เก่าๆไม่ใช่เก่าอะไรไม่พูดใช้คำว่านักตะกร้อรุ่นก่อนดีกว่าใช้คำว่ารุ่นก่อนไม่เอาใช้คำว่าเก่านักตะกร้อรุ่นก่อนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวของวงการตะกร้อมาแล้ว อาจจะเลิกเล่นกันไปด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่แล้วกลับมาเล่นตะกร้อใหม่อีกเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องดีครับแฟนๆตะกร้อได้เห็น นักตะกร้อที่ตัวเองได้ชื่นชอบขอบอกว่าสองท่านนี้ก็คือก็ สังกัดล่าสุดก็อาจจะน่าจะเป็นสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดอะไรไปก็ขอ กราบอภัยด้วยนะครับ นี่ผมคิดถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนักตะกร้อเก่าออกมาเล่นเนี่ยหนึ่งความภูมิใจของตัวผู้เล่นเนี่ยมาเป็นระดับหนึ่งเลยไม่งั้นเขาจะไม่ออกมาหรอก ครับคือว่าตะกร้อลอดห่วงเนี่ย ใกล้ไกลแค่ไหนระยะทางไม่ใช่อุปสรรคความชอบในใจมาเป็นลำดับหนึ่ง ผมถือว่าเป็นเรื่องยินดีนะแล้วก็ เล่นแบบว่าคือว่าเราได้เห็นนักกีฬา เก่าๆที่เราโอ้ย้อนกลับไปเมื่อยุค20 ปีหรืออะไรอะไรขึ้นไปเนี่ย นะครับก็ยังเห็นว่ามีความเป็นอยู่ที่ยัง ออกมาให้แฟนๆแต่ก็ลอดห่วงคนเก่าๆหรือว่าใหม่ๆได้รู้จักกันอย่างนี้ก็ดีครับ ก็ขอให้นักตะกร้อเก่าๆครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ก็ออกมาเล่นแล้วก็ลอดห่วงแล้วก็ออกมาเจอกันตามงานต่างๆครับเพราะว่ายุคนี้มันเป็น ยุคของ อาจจะเป็นแบบว่า ผู้ชมในสถานที่จริงเนี่ยมันอาจจะ ลดน้อยลงบางตาลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ แต่ว่าการเผยแพร่ มันเปิดกว้างแล้วนะครับสมัยนี้ มันมีความเสียตรงนี้แล้วก็มันก็ต้องมีความดีอีกอย่างหนึ่งครับคือว่าผมก็ ยินดีนะครับยินดีโปรโมทให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักพากย์ผู้จัด นักพากย์ผู้จัด ร้านค้ากิจการอะไรขายแขกทั้งหลายแหละของครอบครัวตะกร้อเนี่ยผมยินดีที่จะโฆษณาให้ โปรโมทให้หรืออะไรให้อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่า อย่างงู้นอย่างนี้นะ หนึ่งจุดประสงค์คือที่ผม ว่าคนนี้รับจัดงานภาคตะกร้อลอดห่วงคนนี้รับจัดงานตะกร้อลอดห่วงแล้วรับภาคอะไรเนี่ยจุดประสงค์ของผมคือ หนึ่ง ตะกร้อถ้ามีจัดงานที่ไหน ที่ใดแล้วแต่ สถานที่นั้น จะมีการเผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงทันทีสอง ยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมันสามารถเอาตรงนี้ไปเผยแพร่ต่อให้ เข้าไปใน YouTube เนี่ยมันไปได้ทั่วโลกครับ นี่ ผลแพ้ได้อันดับ2 3นักกีฬา มีงานเล่น มีสนามให้ได้โชว์ความสามารถ 4นักกีฬาก็ มีรายได้ อาจจะไม่มากไม่น้อย ก็ตามความเหมาะสมของสถานที่แต่ละ แห่งที่เขาจัดกันแล้วก็มีเงินรางวัลให้ 3 อันนี้สำคัญเลย ได้สืบสานอนุรักษ์เผยแพร่กีฬาตะกร้อลอดห่วงให้ คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก นะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใครจะจัดก็แล้วแต่ จัดแต่รูปแบบไหนก็แล้วแต่แต้มเก่าแต้มใหม่ก็แล้วแต่ในสายตาผมถือว่าเป็นการเผยแพร่ตะกร้อลอดห่วงไทย ผม ไม่ อาจจะไม่ไปอะไรกับตรงนั้นถือว่าเป็นการเผยแพร่ตะกร้อลอดห่วงไทย ผมไปเจอฝรั่งอังกฤษฝรั่งชาวอังกฤษที่วัดเลไลเมื่อวานนี้ชื่อนายเท็ดดี้ เขา ไม่เคยดูตะกร้อลอดห่วงไม่เคยเห็นเขา ตะกร้อลอดห่วงในวงก็เล่นท่าตามที่เราเคยเห็นกันแต่เขามีความเข้าใจค่าศีรษะ10คะแนนเขาจะเรียกว่า the head ตีไหล่15คะแนนแล้วก็ ลูกหน้าเท้าลูกแปรนะครับแต่ว่าไอ้ลูกข้างหลังเนี่ยไอ้ back kick เนี่ยเขายังไม่เข้าใจเท่าไหร่ เขาก็อธิบายได้แค่ ตรงนั้นเมื่อวานนั้นผมก็ให้เขา อธิบาย ความเข้าใจในกีฬาตะกร้อลอดห่วงใน ที่เขาเข้าใจ เราจะไม่บังคับว่าไอ้นี่เป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนี้ให้เขาอธิบายมาด้วย ที่เขารับรู้และดูในสนามเองนะครับ เขาก็มีกล้องไอ้โคโปหรืออะไรเนี่ยถือถ่ายด้วยเขาก็บอกว่า จะเอาไปเผยแพร่ที่ประเทศเขาประเทศอังกฤษให้เพื่อนเขาได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากีฬา ตะกร้อลอดห่วงไทยเนี่ยเป็นอะไรที่วิเศษมากมหัศจรรย์มาก Amazing มาก เตะยืนอยู่ยืน ลูกลอยมาข้างหลังเนี่ยเตะข้างหลังเนี่ยเอาขายกข้างหลังเนี่ยเข้าไปได้ไงในความหมายที่เขาเข้าใจนะแต่เขาอาจจะพูดอาจจะเป็นแบบว่าศัพท์มันจะไม่ตรงกับที่เรา รู้ๆกันอยู่นะ ผมก็อธิบายให้แบบว่าให้เข้าใจได้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ เนี่ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งอ่ะแล้ว ผมก็ก่อนที่ผมจะสัมภาษณ์เนี่ยผมไปบอกเขาว่าผมทำช่อง YouTube ผมเป็นยูทูบเบอร์ทำช่อง ตะกร้อลอดห่วงไทย เขาแล้วก็เอาโปรไฟล์ของผมเนี่ยเอาหน้าโปรไฟล์ให้เขาดู เขาก็โอ้ เขาบอกโอ้ very good ไม่งั้นไปขอเขาให้เขาอธิบายหรือสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาไม่ยอมหรอกเพราะว่าพวกชาวต่างชาติที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นความมีความเป็นกันเองนะแต่ว่าเขามีความเป็นส่วนตัวสูงคือว่า เขามีความเป็นสิทธิของตัวเองสูงใครจะไปอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะจะ ไปถ่ายรูปเขาหรืออะไรเงี้ย ถ้าไม่ขออนุญาตเขาบางทีเขาไม่ยอมเขานั่นเลยนะ ใช่ แต่ว่าที่เขาเต็มใจเนี่ยคือว่าเราไปแสดงตัวตนว่าเราเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้ เขาถึงอธิบายเขาเข้าใจเขาก็โอเคเขาคือว่าอะไรไง จะให้เขาจะขอความร่วมมืออะไรเขาเนี่ยเขายินดีทุกอย่างเลยและอีกอย่างหนึ่งปีนี้ผมได้ทำเสื้อเป็นไอเนี่ย ทำเสื้อเป็นโลโก้เลย ช่อง YouTube ของน้องหมูเพรียว FC แล้วก็เราถ่วง โดยต้อยเพชรเกษมทำเป็นแน่นอนเลยเป็นแบบว่า กิจจลักษณะเลยกันเอางี้ดีกว่าเวลาไปถ่ายอัดคลิปที่ไหนเงี้ยผมก็ใส่เสื้อแบบนี้ไปเงี้ยเขาก็คนเขาได้เห็นอ้ออ้ออ้ออะไรอย่างเงี้ยเวลาไปอย่างเมื่อวานนี้ งานประเพณีแข่งเรือพระประแดง ผมใส่เสื้อตัวนี้ไปผมไปเจอเด็กนักเรียนแล้วคณะ ข้าราชการหรือคณะครูอะไรเนี่ยนะครับที่เทศบาลน่ะเขากำลังจัด เตรียมตัวขบวนที่จะแห่งานประเพณีแข่งเรือรอบเทศบาลอะไรเงี้ยผมก็ไปขอถ่ายรูปเขา ถ่ายรูปนู้นถ่ายรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทุกท่านทั้งนักเรียนและคณะครูและคณะข้าราชการประจำเทศบาลก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะเราไปนำเสนอข่าว เราไปนำเสนอเรื่องราว ของเทศบาลเขาว่าเขาเนี่ยมีช่วงนี้เขามีกิจกรรมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาไปเผยแพร่ต่อเงี้ยคือว่าให้ มันกว้างขึ้นใช่ให้มันกว้างขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเร็วหน่อยนะเทศบาลพระประแดงอ่ะหวังว่าขอให้โชคดีอย่างเมื่อวานเนี่ยคือว่าท้องฟ้าเป็นใจอะไรเงี้ยการแข่งขัน5ทีมเนี่ยขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีใช่แล้วฝนจะตก ตอนที่เข้าจบแล้วว่าไม่เป็นไรผมกลับบ้านแล้วขับรถเปียกก็ไม่เป็นไร ขอให้งานมันจบงานมันจบแล้วมันก็โอเคอ่ะใช่ไหมขับรถเปียกเดี๋ยวผมก็มีผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ มีเอาเสื้อกันฝนไปแล้วผมก็ขับไปช้ากลับบ้านไม่เป็นไร เพราะว่า เราขับมอเตอร์ไซค์อาชีพอยู่แล้วไงใช่ไม่ได้ซีเรียส ครับผมครับสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปต่อนะครับเดี๋ยวพบเจอกันที่ เทศบาลพระประแดงนะครับงานกีฬาตะกร้อลอดห่วงไทย งานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยการแข่งขันเรือยาวและกีฬาตะกร้อลอดห่วงไทย นะครับณเทศบาลเมืองพระประแดง 21 ถึง 23 ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์งานตะกร้อลอดห่วงนะครับที่ผมรู้ๆมานะ จะเป็นงานลอยกระทงงานลอยกระทงที่วัด หนัง วัดวิจิตรการนิมิตรจรัญ13วันที่13 14 15เวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับจัดโดยอาจารย์ชัยณรงค์รู้เทียมศิลป์และก็ คุณ วิทยาพรเจริญ นักกีฬาการท่าเรือแห่งประเทศไทยก็ลูกศิษย์อาจารย์ชัยณรงค์นี่เองนะครับ แล้วก็วัด ที่ได้ข่าวมาก็ไปวัดบางขุนเทียนกลางครับงานกลางวันนะครับ14 15มั้งแล้วก็ ท่าน้ำนนท์เนี่ยอาจจะเป็น14 15หรือว่า13 14 15นี่อันนี้ยังผมต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเทศบาลนนท์อีกทีนะครับเพราะข่าวสารพวกนี้งานพวกนี้มันหาไม่ยากหรอกเพราะอะไรเงี้ยบางทีงานวัดเราเข้าไปดูตามเพจวัดเนี่ยเราก็จะรู้แต่ว่าถ้างานเป็นพวก จังหวัดอำเภออะไรหรือเทศบาลเงี้ยเขาจะลงในเว็บไซต์อันนี้หาไม่ยาก ครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับคลิปนี้จะขอเวลาไป ลงคลิปก่อนครับไม่อีกอย่างหนึ่ง คลิปตะกร้อลอดห่วงคลิปเนี่ยผมจะลงพยายามทำให้เร็วนะครับเพราะว่าถ้างานกลางคืนเนี่ยมันก็ต้องลงเช้าใช่ไหมเพราะว่า มัน และไอ้คลิป short คิดว่าคลิป short สั้นอะไรพวกนี้ผมลงใน YouTube ด้วย ลงใน TikTok ตอนนี้ผมเปลี่ยนช่องใหม่แล้วนะ เพราะช่องเก่าผมผู้ติดตามจะหมื่นคนอยู่แล้วเสียดายนะแต่ว่าช่องเก่าผมลืมอีเมลแล้วมันยืนยันเข้าอีเมลไม่ได้ เข้าอีเมลไม่ได้คือว่าถ้ามีความผิดพลาดอะไรปุ๊บมันเข้าไปแก้ไขไม่ได้ไงผมก็เลยช่องนั้นผมก็เลยไม่ใช้แล้วเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ผมก็เลยตั้งช่องใหม่มาแต่ว่าชื่อเดิมครับชื่อน้องหมูเพรียว FC แล้วก็ลอดห่วงเหมือนเดิมครับและช่องนี้ผมก็ อะไรอะทำใช้อีเมลใหม่ขึ้นมาแล้วก็ของเก่าผมสับเพ่าเองคือว่าไม่ได้จดรหัสอีเมลไว้ไง แล้วมันผ่านไปหลายๆปีเงี้ยมันบางทีมันลืมเลยเอาดีกว่ามันลืมอ่ะเพราะว่าความเลินเล่อหรืออะไรเนี่ยครับคือมันก็เป็นเรื่องที่สอนเราได้นะ แล้วผมก็เลยที่ว่าเข้าไปแก้ไขไม่ได้อะไรไม่ได้ผมก็ต้องทิ้งไปเพราะว่า ถ้าเราควบคุมช่องไม่ได้แล้วอ่ะเราทิ้งไปดีกว่าเราหยุดตรงนั้นเพื่อไม่ให้มีอะไร ไอ้นั่นดีกว่า เราก็ทำช่องใหม่ไปแล้วเราก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ไปเพราะว่ากีฬาตะกร้อลอดห่วงเนี่ยผมพูดจริงๆนะผมพูดจริงเลยว่า คนสนใจเยอะนะคนสนใจเยอะ เพราะว่าผมทำ YouTube แล้วก็ทำ Facebook เนี่ย ไอ้คอมเมนต์หลังบ้านนี่นะผมรู้ตลอดเลยว่าเข้ามาเนี่ยเข้ามาอย่างไงเข้ามาอย่างไงเข้ามาอย่างไงคนยังไงอย่างเงี้ยคนติดตามประมาณไหน คนติดตามเยอะแค่ไหนกลุ่มไหนที่คนติดตามมากน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็เอางี้อันดับแรกผมขอบคุณ FC แล้วก็ลอดห่วงทุกท่านนะครับ แฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกคนแล้วก็ ครอบครัวตะกร้อลอดห่วงและครอบครัวนักกีฬาด้วยนะครับที่ให้ความสนับสนุน ให้ความสนใจนะครับคอยติดตาม ครับก็ ขอบคุณไปด้วยนะครับ ก็ขอตัวครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ